รักพวกหนูมากถึงได้ซื้อตั๋วมา ถึงได้แบบ ตั้งใจมา พี่ๆเชื่อไหมว่า หนูอ่ะแบบคิดตลอดเลยว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้นอ่ะหนูจะไม่ยอมให้งานนี้ล่ม หนูจะไม่ยอมให้งานนี้แบบ มันพังอะไรเงี้ย คือแบบอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละว่า ชีวิตครอบครัวหนูแบบตอนนี้คือมันแย่มากแล้วแบบหนูก็พยายามเข้มแข็ง เข้มแข็งไม่ให้ทุกคนรู้เลยว่าหนูอ่อนแอมากแค่ไหน เข้มแข็งแบบ ไม่ถึงที่สุดแต่ว่าในทุกๆวันอะไม่มีวันไหนเลยที่หนูไม่ร้องไห้ วันนี้รู้สึกว่าแบบ ไม่เคยร้องไห้แล้วไลฟ์สด ไม่เคยร้องไห้หรือว่าอ่อนแอให้ใครเห็นเลยวันนี้รู้สึกว่า บางที ตรงนี้มันอาจจะเป็นกำลังใจมากๆ หนูพยายามทำให้ตัวเองมีความสุข หนูพยายามแล้วแต่แบบ รอบข้างหนูมันไม่ได้มีความสุขเลย หนูไม่ได้บอก ใครด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันหนักมากๆแค่ไหน แต่ว่า หนูพยายามผ่านมันไปอยู่ คือวันนี้ที่หนูมาไลฟ์จริงๆหนูไม่ได้อยากจะมาไลฟ์แต่ว่า หนูอะสัญญากับพี่ๆไว้ใช่ไหมเมื่อตอนเช้าว่าแบบ เมื่อเดือนหนูจะมาขึ้นไลฟ์ตอน 3 ทุ่ม แล้วหนูก็กลัวพี่ๆรอคือหนู รู้สึกว่าแบบหนูอะ เวลาใครที่มาทำร้ายหนูอะทำร้ายได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาพูดทำร้าย หัวใจ แฟนคลับหนูจะรู้สึกแย่มากๆ รู้สึกว่าแบบเขาตั้งใจมาดูเรา บางทีเรารู้สึกว่า ตัวเราเอง ภาวะทางอารมณ์ สิ่งที่เรารักษาอยู่ ครอบครัวเรา ทุกสิ่ง มันไม่ได้เหมาะกับการที่จะดึงใครเข้ามาในชีวิตเลยอะ อยากให้คนที่เข้ามาในชีวิตแล้วมีแต่ความสุข แต่คนที่เข้ามาในชีวิตเขามีแต่ความทุกข์ เขาต้องมาเห็นเราร้องไห้ทุกวัน เขาต้องมาเห็นเราแบบ แย่ต้องมารู้ว่าครอบครัวเราแย่ มันไม่ยุติธรรมกับคนที่เข้ามาในชีวิตเลย คือแบบ ก็จริงถ้าบอกว่าคนที่เขารักเราเขาจะรักได้ทุกอย่างแต่คือหนูแบบ หนูรู้สึกว่า คือมันแบบ ไม่น่าจะ คือเขาควรจะมีความสุขอะ หนูพยายามทำให้แบบดีที่สุดแล้ว ขอบคุณค่ะพี่เจน คือที่ผ่านมาหนู ไม่เคยแบบทำแบบนี้ทำตัวแบบนี้ให้ทุกคนเห็นเลยหนูมีแต่รอยยิ้มให้ทุกคนตลอดเลย หนูเป็นแบบ คนที่สดใสให้ทุกคนเห็นตลอดแต่ว่า วันนี้หนูรู้สึกว่า ชีวิตหนูเอาจริงๆอะ โดนคนรอบข้างทำลายมาตลอดเลย คนที่ไม่เคยทำลายหนูเลยก็คือแบบ พี่ๆแฟนคลับ หน้าเวที ที่คอยส่งยิ้มให้กำลังใจตลอดเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เดี๋ยว ก็คงดีขึ้นคือทุกคน ถามว่าเป็นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือหนูอะไม่ได้แบบอยากพูดว่าเป็นอะไรแค่รู้ว่าวันเนี้ย มาพูดแล้ว มาคุยกับพี่ๆแล้วมาเอากำลังใจจากตรงเนี้ยแล้วแบบ มันน่าจะช่วยทำให้หนูดีขึ้นแล้วก็ อยากให้รู้ว่า พี่ๆทุกคนที่ตั้งใจมาในงานมีตติ้งอะ แล้วก็คอย support หนูมาตลอดอะ คือหนู จะทำให้งานเนี้ยมันแบบสมบูรณ์ที่สุด คือหนูอ่อนแอมาก1 อาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ว่านั่นแหละ จะพยายามเข้มแข็งแล้วก็กลับมายิ้มให้ทุกคน เหมือนเดิม มันแค่ ไม่ไหวกับ หลายๆเรื่องที่ผ่านมามันเก็บมาหลายวันมากๆ แล้วพอวันนี้เข้ามาพูดแล้ว มันอดไม่ได้ ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ในตอนที่แบบ มันโอเคดีกว่า เนาะ มันแบบ มันรู้สึกแย่มากเลยนะทุกคนที่ เราเอาคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วแบบ แล้วเขาต้องมาเจอเรื่องในครอบครัวเราแย่ๆแล้วเจอตัวเราที่ สภาพจิตใจที่มันแย่ๆแบบนี้ ไม่มีใครเข้าใจเราได้ตลอดหรอกค่ะ ทุกคนอาจจะมี ทุกคนเหนื่อยจากงาน เหนื่อยจากสิ่งอื่นๆ ที่ข้างนอก กลับมาบ้าน อาจจะสบายใจกลับมาบ้านแล้ว มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ของหนูแบบ มันรู้สึกแบบ หนูไม่มี safe zone หนูต้องสู้ สู้แบบสู้มากๆ และหนูสู้มานาน ใช่ ขอตัวค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้